คืออยู่ตรงนี้เช้าแล้วก็ไปแล้วไม่ต้องอ่านหรอก
สบายด
สบายดี
ตลาดมืดนี่คือถนนเส้นนี้แม่นบ่
แม่นจ้ะถนนนั้นบ่นี้เลยเด้อย่างไปซื่อๆเลยจะเจอเลยจ้ะ
อ๋อโดยโดยโดยขอบใจ
โดย
สวัสดีครับ สบายดีหลวงพระบาง ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกตลาดมืดเด้อครับพี่น้อง เส้นนี้เอิ้นว่าถนนศรีสว่างวงศ์นะครับป้ายถนนศรีสว่างวงศ์ถนนเส้นนี้สิเป็นตลาดมืดนะครับ ตลาดมืดก็คือตลาดกลางคืนนั่นเองครับ ประกอบไปด้วยคาเฟ่สปานะครับ ร้านเสริมสวย ร้านอาหาร มีของกินเครื่องดื่มอาหารสด อาหารสุกนะครับ งานพื้นบ้าน งานศิลปะ งานชนเผ่า แนมไปทางไหนก็งามครับพี่น้อง เป็นถนนที่สวยงามมากเลย สองข้างทางประกอบไปด้วยบ้านเก่าตึกเก่า ประดับประดาไปด้วยงานศิลปะพื้นถิ่นนะครับ หลวงพระบางลาวเดิม ย่างลงไปนี่ก็สิชนกับแม่น้ำโขง ถนนเส้นริมโขงก็เป็นลักษณะนี้คือกันครับ แต่ว่าเส้นนี้สิยอดฮิตกว่า มีบาร์ มีร้านอาหารนะครับ แดดร่มลมตกกำลังดีเลยครับ จัสมินสปา อันนี้ก็เป็นสปาอีกแล้ว ข้างๆก็เป็นมัสซาจสูดอากาศดีๆที่หลวงพระบาง แสงกำลังงามเลยครับ โอ้ ในห้างอาหารครับ ใส่กรอกให้สดๆ ตากสดๆ ข้ามฝั่งกันนะครับ ใช้รถใช้ถนนที่นี่ต้องระมัดระวังนะครับ พวงมาลัยซ้ายแล้วก็รถวิ่งเลนขวานะครับ ข้ามถนนต้องระวังเป็นพิเศษ คันซั้นเป็นหยังมามันยากนะครับ เพราะว่าเราเป็นชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวในบ้านเพิ่น เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของลาวนะครับ แขวงหลวงพระบาง Rooftop Bar ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาร์เป็นคาเฟ่นะครับ ร้านลุงกะเพรา อ๋อ ร้านนี้ ขายผัดกะเพราโดยตรงเลยครับ ร้านลุงกะเพรานะครับ เป็นห่อเฮือน ห่อเฮือนก็คือ คันของไทยก็คือฮอนกฮูกครับผม ฮอเฮือนเท่ากับฮอนกฮูก ตัวหนังสือคล้ายๆรอเรือนะครับ กะเพราไทยดังไกลไปทั่วโลก ขนาดอยู่ลาวยังมีขายนะครับ ขออนุญาตส่ายกล้องส่ายไปส่ายมานะครับ เสียดายวิว เสียดายบรรยากาศ ย่างรอบเดียวให้มันจบไปเลย บรรยากาศกำลังดีครับช่วงนี้ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ บริษัทซาโต้ อิหยังน้อเนี่ย แต่ลงท้ายด้วยจำกัดเหรอครับ ห้านขายยาเวียงไซ อันนี้ห้านขายยาครับ ปัวได้ทุกพยาธิสำหรับห้านขายยา ฝั่งนั้นเป็นธนาคารพงสวรรค์ ธนาคารพงสวรรค์ อ่านออกนิดหน่อยนะครับ บางคำก็อ่านบ่ออก เฮือนพักพูนทรัพย์นะครับพี่น้อง พูนทรัพย์ ซอโซ่ก็สิเป็นหางลงมา นอหนูสิเป็นคล้ายๆมอม้าของไทยนะครับ อันนั้นคือเฮือนนะครับ คำว่าเฮือน คล้ายๆรอเรือ ถ้าบ้านเราก็อ่านว่าเรือม แล้วก็มอม้าเป็นนอหนูนะครับ เฮือนพักพูนทรัพย์ ห้านขายเครื่องนุ่ง อ่า ห้านขายเครื่องนุ่ง